ครับไปเตรียมเบิ่งการจัดการเตรียมจัดงานสาดน้ำสีดอกจานสงกรานต์เมืองอุดรครับ จังหวัดอุดรธานีครับได้มีการเตรียมการจัดงานสาดน้ำสีดอกจานสงกรานต์เมืองอุดรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และมหาสงกรานต์จังหวัดอุดรธานีวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้ครับที่บริเวณลานพิธีสนามทุ่งศรีเมืองและบริเวณสวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคมครับ ที่ห้องประชุมกรมหลวงกรมหลวงกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมชั้นห้าอาคารหนึ่งศาลากลางจังหวัดอุดรธานีครับนายณัฐพลวิถีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีและประธานการประชุมคณะกรรมการจัดงานสาดน้ำสีดอกจานสงกรานต์เมืองอุดรธานีโดยมีคณะกรรมการจากทุกภาคส่วนในพื้นที่ร่วมประชุมและมอบหมายภารกิจและร่วมกันวางแผนเตรียมความพร้อมสำหรับการจัดกิจกรรมประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้ครับภายในงานได้จัดให้มีพิธีอัญเชิญนำมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากสถานที่สำคัญในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนี่กว่า สามสิบ แห่งเพื่อให้พี่น้องนำไปประพรมเพื่อความเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นศักราชใหม่ในปีใหม่เป็นปีใหม่ไทยและวันสงกรานต์ครับ
โดยเปิดให้พี่น้องประชาชนค่ะได้เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเขตเทศบาลนครอุดรธานีสามจุดสำคัญค่ะบ่ว่าสิเป็นพระพุทธพระพุทธโพธิ์ทองศาลหลักเมืองและท้าวเวสสุวรรณซึ่งตั้งอยู่ศาลหลักเมืองอุดรธานีขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวได้ร่วมทำบุญใส่บาตรพระสงฆ์หนึ่งร้อยสามสิบสองรูปอยู่สนามทุ่งศรีเมืองอุดรธานีค่ะตลอดจนชมขบวนแห่พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์จาก ยี่สิบ อำเภอชมการรำของสาวน้อยสาวใหญ่ชมรมเครือข่ายครูนาฏศิลป์จังหวัดอุดรธานีกว่าห้าร้อยสี่สิบห้าชีวิตพุ่นได้ค่ะซึ่งรำถวายขบวนรถพระที่นั่งเนาะค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในคราวซึ่งเสด็จยกเศวตฉัตรพระพุทธรัศมีหนึ่งร้อยปีอยู่วัดโพธิสมพรพระอารามหลวง และก็พร้อมกับร่วมกิจกรรมรดน้ำขอพรผู้สูงอายุหนึ่งร้อยสามสิบสองคนจากชุมชนคุ้มวัดต่างๆของจังหวัดอุดรธานีและร่วมชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านและการแสดงจากศิลปินที่มีชื่อเสียงหลายท่านเลยค่ะ
ครับ
ไปชมกันเด้อค่ะ